โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน แปด ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณมักจะเหม่อเม่อเอาแต่คิดเรื่องอื่น จนไม่มีสมาธิในการทำงาน ให้พยายามโฟกัสในงานที่ทำให้มากขึ้น งานเกี่ยวกับเบเกอรี่ ขายของสวยงาม เครื่องประดับ เสื้อผ้า งานที่เกี่ยวกับงานแต่งงาน จะก้าวหน้าเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน งานฝีมือเฉพาะด้าน งานเก็งกำไร จะทำเงินให้กับคุณได้มากในวันนี้และความขยันขันแข็ง เป็นตัวเร่งที่จะทำให้คุณต่อยอดเงินออกไปได้อีก วันนี้มีดวงการเงินที่ดี บางคนจะได้ลาภจากเสน่หาอีกด้วย ความรักและครอบครัว คุณอาจรู้สึกอ่อนไหวกับความสัมพันธ์มากกว่าปกติ คนโสด ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเร็วเกินไป ในขณะที่คนมีคู่ ควรให้พื้นที่อีกฝ่ายได้พักใจบ้าง หากมีความขัดแย้ง ควรใช้วิธีรับฟังมากกว่าตอบโต้สุขภาพควรระวังอาการเจ็บคอ ไข้หวัด หรือความเหนื่อยล้าที่สะสมจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมพระเดช การควบคุม ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณทำงานแบบไม่เคร่งเครียด ยิ่งงานที่ต้องเดินทางออกนอกสถานที่ หรืองานที่ไม่อยู่ติดที่ จะยิ่งเป็นงานที่คุณทำได้ดี แต่อย่ามัวแต่เล่นมาก เพิ่มความจริงจังขึ้นอีกก็จะดี ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนดี การเงิน การเงินของคุณมีโอกาสดี หากเน้นการสร้างฐานระยะยาว เหมาะกับการทยอยเก็บเงินหรือวางแผนแบบผ่อนระยะยาว เช่น ประกันชีวิต อสังหาริมทรัพย์ หรือสินค้าลงทุน คนที่ค้าขายจะได้ลูกค้าที่ภักดี แต่ต้องระวังต้นทุนจิปาถะที่สะสม ส่วนพนักงานประจำ ระวังใช้จ่ายตามเพื่อนร่วมงาน ซึ่งอาจส่งผลให้ขาดสภาพคล่องโดยไม่รู้ตัว ความรักและครอบครัว คุณมีเกณฑ์ได้พบกับคนใหม่ๆที่น่าสนใจ และคุณก็พร้อมที่จะพุ่งเข้าไปจีบเขาอย่างไม่รีรอ เพราะถ้าเอาแต่เขินอายก็คงจะพลาดคนที่หมายตาไว้ คนมีคู่ ความรักสดใส มีเรื่องตื่นเต้นใหม่ๆได้ทำร่วมกัน สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความเด็ดเดี่ยวอดทน ความขยันขันแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความโดดเด่น ชื่อเสียง เติบโตรุ่งเรือง เวลามงคล ศูนย์นาฬิกา ถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้ การงานอาจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คุณอาจได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือเข้าใจผิดในเจตนาของผู้ร่วมงาน ระวังการตัดสินใจโดยอารมณ์ หรือจากความกลัวมากกว่าสิ่งที่เป็นจริง ควรชะลอแผนงานสำคัญ และใช้เวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนลงมือ การเงิน อย่าท้อถอย ถึงแม้เงินจะหายาก แต่คุณจะได้รับรายได้สมดังใจ ถ้าไม่ล้มเลิกความตั้งใจไปซะก่อน การเสี่ยงโชค ก็ให้รอบคอบให้มาก อย่าเพิ่งทุ่มหมดตัว คุณมีเกณฑ์จะเห็นแก่เงินเกินไป จนเอาเปรียบผู้อื่นได้ ความรักและครอบครัว สาวโสด มีเกณฑ์ได้พบกับหนุ่มใหญ่นักเดินทาง บุคลิกว่องไว ไม่นิ่ง แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์เข้ามาสนใจ คนมีคู่ ความรักโลดโผนสนุกสนาน แต่ก็มั่นคงดี ไม่มีปัญหาอะไร สีมงคล สีเขียว เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณอาจพบกับแรงกดดันจากการทำงานร่วมกับหลายฝ่าย ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน อาจทำให้คุณต้องเสียเวลาไปกับการประสานงาน หากมีโอกาส ควรกำหนดขอบเขตความรับผิดชอบให้ชัดเจนตั้งแต่ต้น อย่าพยายามแบกรับภาระของคนอื่นโดยไม่จำเป็น เพราะสุดท้ายอาจทำให้คุณหมดแรงโดยไม่เกิดประโยชน์ การตั้งหลักให้มั่น และไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไป คือสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ การเงิน คุณอยากจะหยุดคิดในเรื่องการเงินที่ยุ่งยาก ปล่อยให้มันเป็นอย่างที่ควร รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับเศรษฐกิจของครอบครัว เงินอาจจะหายาก แต่ควรเพิ่มกำลังใจในการหาเงินขึ้นมาอีกสักหน่อย ความรักและครอบครัว คนที่เพิ่งพบรัก ความรักจะสดใส และมักจะคิดไปไกลในอนาคต คนสะดงคนจะถูกใจคนที่อายุน้อยกว่า และยังสานสัมพันธ์ต่อได้ด้วย คนมีครอบครัว ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น จะมีเด็กในบ้านเป็นศูนย์รวมความรัก มีความสุขกันดี สีมงคล สีเขียว เสริมความเชื่อฟังของบริวาร และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณค่อนข้างจับจด ทำอะไรก็มักจะทำแบบไม่จริงจัง คุณมีไอเดียมาก โปรเจกต์แต่ละเรื่องในหัว ก็ล้วนจะเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ แต่คุณกลับไม่ค่อยชอบที่จะลงมือทำ ทำให้คู่แข่งล่วงหน้าคุณไปก่อน หรือเรียกว่าไม่ทันกิน อย่าเอาแต่ฝันฝัน ให้มั่นใจมากกว่านี้ และลงมือทำ คุณก็จะไปได้ไกลกว่าทุกคน การเงิน หากต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อของหรือลงทุน ให้พิจารณาให้ถี่ถ้วน เพราะอาจต้องผจญกับพวก สิบแปด มงกุฎ ระวังคดีความทางแพ่ง ที่จะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเฉือนคมกัน และระวังบริวารจะยักยอกทรัพย์สินเงินทอง การเงินต้องรัดกุมให้มาก ความรักและครอบครัว ชั่วโมงนี้ ความรักความโรแมนติกใด ไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตคุณ คุณมุ่งมั่นในการสร้างอนาคตเก็บเงินเพื่อความมั่นคงที่แท้จริงของชีวิต ไม่ว่าคนมีครอบครัวหรือคนโสด วันนี้ขอผ่านเรื่องรักไปก่อน ปากท้องสำคัญกว่า สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย เวลามงคล ศูนย์นาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณทำงานให้สำเร็จได้อย่างง่ายดาย แต่มักจะไม่ค่อยสนใจ หรือกระตือรือร้นในงานนัก เพิ่มความกระตือรือร้นในงานขึ้นอีกสักหน่อย งานที่ต้องเดินทาง จะก้าวหน้าและโดดเด่น ใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์ คุณมีวาทศิลป์และเสน่ห์ที่น่าสนใจในวันนี้ การเงิน หาได้เท่าไหร่ คุณเก็บเรียบ ไม่ค่อยใช้จ่าย เพราะความจนมันน่ากลัว แต่ก็ทำให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น วันนี้คุณจะประสบความสำเร็จในการทำเงินได้ตามเป้า ขยันมาก และไม่คุยเรื่องเงินกับใคร ความรักและครอบครัว คุณทุ่มเทเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง คนมีคู่จะมีกิจกรรมร่วมกันที่เป็นประโยชน์ เช่น การวางแผนอนาคต หรือดูแลบ้าน คนโสด ควรมองหาคนที่มีความอดทน และมองความสัมพันธ์แบบระยะยาว ด้านสุขภาพ เป็นช่วงที่ควรรักษาวินัย เช่น ออกกำลังกายตามตาราง และกินอาหารให้ตรงเวลา สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สามนาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้ต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกัน พองานนี้เสร็จ งานใหม่ก็จะเข้ามาไม่ให้มือคุณว่าง แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้แสดงฝีมือ ยิ่งถ้ามีคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงาน ก็มักจะดูเดือดในการชิงดีชิงเด่น ซึ่งก็ไม่มีใครยอมใคร ให้ใช้สติให้มาก คุณเองก็ไม่ได้เป็นรองใครในด้านการงาน การเงิน การเงินเริ่มดีขึ้น มีรายได้จากงานที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ คุณอยากจะลงทุนทางการเงินบางอย่าง แต่ยังรู้สึกไม่มั่นใจนัก ลองปรึกษาผู้รู้ก่อนก็จะเป็นการดี บางคนจะเสียเงินจำนวนไม่น้อย ไปกับการท่องเที่ยวที่คุณอยากไปมานาน ความรักและครอบครัว คนที่คบหากันอยู่ มีเกณฑ์ก้าวหน้าถึงขั้นตกลงปลงใจแต่งงาน ส่วนคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์จะก้าวหน้าไปต่อได้ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว จะได้มีการพบปะสังสรรค์กันกับคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทมิตรสหาย มีความสุขดี สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้จะประสบความสำเร็จในงานที่ทำอยู่ มีเกณฑ์ได้ร่วมลงทุนกับงานใหม่ๆ งานการเงิน ปล่อยกู้ และงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ จะก้าวหน้าโดดเด่นดีมาก ทั้งยังมีหุ้นส่วนที่ดี หรือมีผู้ใหญ่เพศชายคอยสนับสนุนช่วยเหลือ คุณจะใจใหญ่ แต่ก็มีความรอบคอบในการตัดสินใจ การเงิน ต้องเหนื่อยหน่อย หากรอเงินจากทางใดอยู่ การเข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็น เป็นเรื่องจำเป็นในวันนี้ แต่ก็มักจะไม่ได้รับความช่วยเหลือง่ายๆ เพราะผู้ใหญ่ไม่ค่อยปลื้มคุณ ทั้งยังควรระวังการโกง ถูกหยิบยืมแบบได้คืนยาก โดยเฉพาะจากคนใกล้ชิด งดการเล่นพนันเสี่ยงโชค หรือของชิ้นใหญ่ในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความสัมพันธ์ที่เคยมั่นคง อาจสะดุดจากเหตุการณ์บางอย่างที่คาดไม่ถึง ให้คุณเตรียมใจต่อคำพูด หรือการกระทำที่เจ็บลึก คนมีคู่ ควรระวังปัญหาที่เคยละเลยจะย้อนกลับมาทำร้าย คนโสด อาจจำเป็นต้องยอมรับว่าใครบางคนไม่เหมาะจะเดินต่อร่วมกัน ในด้านสุขภาพ เป็นช่วงที่คุณต้องฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุทางใจหรือทางกาย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที